อืม
เวลาทำเขาก็จะ สอดเข้าไปข้างใต้แล้วก็ไปยึดติดเอาไว้คือแบบที่มีจุดยึด
ค่ะ อืมอืม
ก็จะมีความแตกต่างกัน
ค่ะแล้วถ้าเป็นไหมทองคำล่ะคะ
ไหมทองคำก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คล้ายกันเพียงแต่หลักการเทคนิคเหมือนกันเพียงแต่ว่าใช้วัสดุเนี่ยเป็นไหมทองคำแทน
ซึ่งระยะเวลามันก็จะอยู่คงทนอืม
อยู่นาน อยู่นานแต่ว่าอย่าไปทำอย่างอื่นนะทำไม่ได้นะสมมติว่าถ้าเกิดว่า พอหน้าคุณเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะว่าการที่คุณร้อยเนี่ยคุณร้อยตอนอายุนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
เวลาคุณอายุมากขึ้นอันนี้มันไม่ได้หยุด กระบวนการความแก่นะ
ค่ะ
กระบวนการของคุณก็ยัง
ต่อเนื่องเดินหน้าต่อเนื่องค่ะ
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วคุณลืมไปแล้วเหรอว่าเวลาแก่มันไม่ใช่แก่ที่ผิว
อืม
คุณแอนจำที่หมอเคยพูดได้ไหม
ค่ะ
เวลา aging เนี่ยเวลาแก่เนี่ยแก่ตั้งแต่ชั้นกระดูก
อืม
ชั้นไขมัน
ค่ะ
นะชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็ชั้นผิว
ทุกชั้นทุกแผนก
ทุกชั้นทุกแผนกใช่เพราะฉะนั้นเวลาการแก้ไขของคุณถ้าสมมติคุณทำอะไรที่มันไปถาวรณจุดวันนี้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
พอเวลาคุณผ่านไปเรื่อยอายุคุณแก่มากเรื่อยๆมันไม่ใช่แล้วนะ นั้นคุณก็จะ
อืม
มีอาการประหลาดประหลาดมี aging ประหลาดประหลาดสมัยปัจจุบันเนี่ยมีห้อยอยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ปุ่มอยู่ตรงนี้ พอคนไข้เดินมาปุ๊บก็ ร้อยไหมมาใช่ไหมคะ
นึกภาพตามออกเลยเราจะเห็นอื
ใช่ ร้อยไหมมาใช่ไหมคะก็จะมีแบบว่ามีแบบว่าย้อยแปลกๆซึ่งปกติมันไม่ใช่ลักษณะปกติของการ
ม ค่ะ ค่ะ
aging ตามธรรมชาติงั้นพอคุณร้อยใบนี้แล้วมันถาวร
อืม
ต่อไปเวลาหน้าคุณเปลี่ยนมันก็จะทำให้เกิด ความผิดรูปของใบหน้าได้
ค่ะ
และเอาออกไม่ได้
อืมมันน่ากลัวตรงเอาออกไม่ได้เนี่ยแหละค่ะ
เอาออกไม่ได้ใช่ สิ่งที่หมอจะไม่ทำก็คือไม่ทำอะไรที่แก้ไขไม่ได้
อ่า
เราก็ต้องระวังให้มากขึ้น
อืม
คือถ้าไม่ทำได้ก็จะดี
ค่ะเพราะเรื่องของความสวยความงามเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจ
ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาไม่พอใจ
ควรจะสวยแล้วก็ไม่ควรจะทำให้เกิดผล
อืม ข้างเคียง
ข้างเคียงที่เป็นระยะยาวที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาที่มันเป็นถาวร
ค่ะ ค่ะ นี่เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าการร้อยไหมคืออะไรมันช่วยในด้านไหนและมีการใช้ไหมอะไรบ้างทีนี้คุณผู้ชมเองอาจจะอยากรู้ว่าแล้ววิธีการร้อย <laughs> เพราะนั้นเคยได้ยินเพื่อนบอกว่ามันก็คือเหมือนเย็บผ้าคือร้อยจากด้านนอกเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ
ใช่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 มันร้อยมีหลายแบบนะถ้าร้อยตื้นๆก็บางทีไม่ต้องยาชาเลยก็ได้
ค่ะ
บางทีก็อาจจะใช้
อืม
ยาทาเหมือนกับเป็นยาชาทาเฉพาะที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันชาแล้วก็ร้อยไหมเพราะไม่ได้เจ็บมาก
อืม
ก็แค่เจ็บตอนที่เข็มมันปักเข้าไปในผิวแค่นั้นเอง
ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือร้อยแบบลึก
ค่ะ
แบบนี้ก็อาจจะต้องมีการฉีดยาชาที่เป็นบล็อกเป็นส่วนๆเพื่อจะช่วยทำให้มันไม่เจ็บแล้วก็ค่อยค่อยร้อยดึงแล้วก็ฝังไปตามจุดต่างๆอาจจะโยงส่วนนี้ฝังไปตรงจุดส่วนนี้เวลาทำก็ต้อง
อืม
ดีไซน์หน้าก่อน
ค่ะ
ก็ต้องมีการวาดก่อนดีไซน์หน้าก่อนว่าเราจะยกส่วนไหนที่ทำให้คนไข้หน้าดูดีที่สุด แล้วก็ถึงจะมาขั้นตอนของการใช้ยาชา แล้วก็ขั้นตอนการร้อย ถ้าเป็นแบบ
อืม
float เป็นแบบรอยก็ง่ายๆเลยไม่เจ็บนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบลึกก็อาจจะเจ็บกว่านิดนึง ต้องมีการร้อยผูกเย็บไหม มีการเปิดผิว เพื่อจะให้ตัว ไหมที่เป็นปมเนี่ยฝังอยู่ใต้ผิว
อืม
แล้วก็เย็บอีกที
ค่ะโอ้ฟังดูแล้วมันก็ดูซับซ้อนเหมือนกันสำหรับแม่
แล้วมันไม่ใช่ถาวรนะไอ้ที่แบบว่า
นั่นนะสิคะ
ไอ้ตัวที่อยู่ถาวรคือพังผืดมันถึงเป็นข้อโต้แย้งกันมากในปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ
ว่ามันคุ้มค่าเงินหรือเปล่า เพราะว่าไหมราคาไม่แพงไม่ใช่เทคโนโลยีอะไรแปลกใหม่
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่เลย แต่ว่าถ้าเราจะต้องจ่ายในราคาที่แพงก็ต้องดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าเมื่อเทียบกับผลการรักษาเพียงสั้นๆ
คุ้มไหม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวอื่นๆที่เป็นการดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดอีกมากมาย
อืม
แล้วก็ได้ผลไม่ได้แตกต่างกันเลยนะผลสวยเหมือนกันแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงระยะยาว
ค่ะ แต่ก็แปลกใจว่าทำไมคนถึงฮิตทำกันเหลือเกินช่วงนี้นะคะคุณหมอ
เกาหลี fever
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เกาหลี fever จริงๆเพราะไอ้ไหมละลายแบบนี้มันมาจากเกาหลี
ค่ะ อ๋อ
จริงๆคนคิดเนี่ยก็เพื่อนเพื่อนหมอนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็คุยกันตั้งแต่เมืองไทยยังไม่เคยมีการทำแต่เราฟังแล้ว หลักการไม่ใช่
อืม
ก็เลยก็ไม่ได้ทำ
ค่ะ
เพียงแต่เรารู้ว่าทำยังไงทำยังไงนู่นนี่นี่นั่นอะไรทำยังไงเพียงแต่เราก็ เก็บเอาไว้สำหรับบางรายที่ต้องการอยากทำจริงๆบอกแล้วว่าทำให้ฟรี
อืม
แต่ว่าคุณต้องทำอันอื่นด้วยที่มันคุ้มค่า
ค่ะ
กับการรักษา
ค่ะโอ้โหนี่แค่ช่วงแรกของหมอชวนคุยในเรื่องของการร้อยไหมนะคะก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยคงจะได้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจอีกเยอะเลยทีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าคุณคิดจะร้อยไหมจริงๆแล้วเนี่ยใครถึงสมควรจะได้รับการร้อยไหมนะคะรวมไปถึงถ้าร้อยแล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามในหมอชวนคุยช่วงที่2ค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะอยากทราบว่าการเข้าคอร์สรักษาสิวเมื่อรักษาแล้วสิวจะหายขาดเลยหรือไม่คะ
ค่ะการเข้าคอร์สรักษาสิวนะคะ สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ โดยอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าสาเหตุของสิวคนนั้นเนี่ยเกิดจากปัจจัยภายในหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเขามีปัญหาที่เป็นปัจจัยภายในด้วย ก็ต้องรักษาที่ปัจจัยภายในตรงนั้นไปด้วย อย่างเช่นก็คือจะมีปัญหาเรื่องของภาวะฮอร์โมนภายในร่างกาย อย่างเช่นตัวซิสที่รังไข่นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวต่อมไทรอยด์ฮอร์โมน ซึ่งถ้าเกิดมีสาเหตุของตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องกำจัดออกไปด้วยคือรักษาไปด้วยในพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจากปัจจัยภายนอกร่วมด้วย ก็คือจากการใช้พวกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครีมกันแดดหรือพวกแชมพูยาสระผมพวกนี้นะคะ เราก็ต้องหยุดผลิตภัณฑ์เหล่านั้น แล้วก็มารักษาได้อย่างตรงจุด ก็คือการใช้พวกยาทา เพื่อจะเป็นการควบคุมตัวต่อมไขมันไม่ให้ทำงานเยอะขึ้นไม่ให้สิวกลับมาเป็นใหม่นะคะค่ะและนอกจากยาทาที่ใช้ในการรักษาสิวนะคะก็จะรวมถึงยากินค่ะเพื่อลดการอักเสบของการเกิดสิวและช่วยลดการทำงานของตัวต่อมไขมันใต้ผิวหนังทำให้สิวอักเสบเกิดขึ้นน้อยลงหรือจะประกอบกับการใช้เทคโนโลยีในการรักษาสิวก็คือเป็นกลุ่มพวกประเภทเลเซอร์นะคะที่ช่วยในการลดรอยแดงหรือรอยดำหรือป้องกันการเกิดรอยแผลเป็นจากสิวไม่ให้มันตามมาได้ค่ะทางนี้ทางนั้นเนี่ยในการรักษาสิวเนี่ยเราก็ควรจะดูทั้งสาเหตุว่ามีปัจจัยภายในร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วควบคุมปัจจัยภายนอกทั้งหมดสิวก็จะไม่กลับมาเป็นอีกแล้วก็จะหายขาดได้ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของหมอชวนคุยนะคะ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของการร้อยไหม และคุณหมอก็มาไขความจริงให้เราได้ทราบกันนะคะ รู้จักกันไปแล้วว่าร้อยไหมคืออะไรใช้ไหมอะไรร้อยบ้างนะคะ คราวนี้ใครล่ะคะที่สมควรจะได้รับการร้อยไหมเพราะช่วงนี้โอ้โหเห็นใครๆก็ร้อยกันทั้งนั้นเลยค่ะคุณหมอค่ะ
จริงๆคนที่ร้อยไหม คนที่สมควรจะร้อยไหมก็คือต้องมีภาวะมีการหย่อนคล้อยของหน้า
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่าคุณหน้าคุณยังไม่หย่อนคล้อยอ่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่สมควรจะไปร้อย
ค่ะ
นะคะใช่แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากร้อยไหมจริงๆก็จะเหมาะสำหรับในกลุ่มอายุหนึ่งอย่างเช่นอายุประมาณสัก3
ค่ะ ค่ะ
เลท30ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึง40 กว่าๆแต่ถ้าสมมติว่า
ค่ะ อื ม
มีรอยย่นมากๆหรือย้อยมากๆก็อาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่าผิวจะค่อนข้างความตึงตัวของผิวหายไปก็อาจจะทำให้เห็นร่องรอยของไหมได้ง่ายขึ้นนะ
ค่ะ อื ถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจร้อยแล้วลองฟัง <laughs> ข้อมูลต่อไปซึ่งแนนเองก็อยากจะฟังมากเลยว่าจริงๆแล้วการร้อยไหมเนี่ยเราได้เห็นผลข้างเคียงที่กลายเป็นข่าวเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นบางคนก็มีปลายไหมหลุดออกมาจากหน้า
อันนี้เป็นเรื่องปกติใช
อักเสบติด่เชื้อเป็นแผล
การอักเสบก็มันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นการเกิดอักเสบติดเชื้อก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
การเกิดน้องที่บริเวณไหมก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม ค่ะ
นะคะความไม่
แล้วนอกเหนือจากนั้น
เท่ากัน
ค่ะ
ของการยกของหน้าอย่างเงี้ยหรือบางครั้งเนี่ยเวลาที่ร้อยไปนานๆก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายของไหมกรณีที่เป็นไหมทองที่มันอยู่กับหน้า
ค่ะ
ไปแล้วนะคะแบบถาวรอาจจะมีการเคลื่อนย้ายของไหมได้ นะคะพอเคลื่อนย้ายไปแล้วอาจจะไปอยู่บางตำแหน่งซึ่งทำให้เกิดอาการเจ็บก็ได้นะคะอย่างเช่นอาจจะไปอยู่ใกล้ๆเส้นประสาทและทำให้เรามีอาการเจ็บเรื้อรังปวดเรื้อรังก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็เคยมีการ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
report case มีการรายงาน
ค่ะ
ของคนไข้ที่มีการเจ็บปวดบริเวณใบหน้าโดยที่ไม่ทราบสาเหตุปรากฏว่าพอไปฉายเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นจากตัวไหมทอง
ค่ะ อ
ที่เคยทำไปเพราะไหมทองจริงๆเนี่ย
ืม
ไม่เคยมีการพูดถึงในการประชุมการแพทย์ที่เป็นสากล
ค่ะ
ไม่เคยมีการพูดถึงเลย นะคะมีแต่ ในส่วนที่เป็นการตลาดแค่นั้น แต่ในการแพทย์ที่เป็นการรักษาที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกที่เป็นวิธีมาตรฐานเนี่ยไม่มีเรื่องของไหมทอง
อ๋อ อืม
หรือแม้กระทั่งไหมละลายเอง
ค่ะ
ก็ไม่มี คือยังไม่มีการทำการศึกษาวิจัยมากพอที่จะบอกว่ามันปลอดภัย
อืม อืม
แค่ตัวที่ปลอดภัยคือตัวไหม แต่วิธีการเนี่ยมันไม่ได้มีการพูดถึงว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรไหมจะแก้ผลข้างเคียงยังไง
ค่ะ
นะคะ ในอนาคต
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเวลาที่มีไหมพวกนี้อยู่ในหน้า เวลาถูกความร้อน มันก็จะเกิดปฏิกิริยา
อ่า
เกิดมันละลายอยู่ในผิว
ค่ะ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้
โอ้ยน่ากลัวจริงๆ
ลองนึกภาพดู
เพราะฉะนั้นเราถ้าเราร้อยไหมมาเราก็ไม่ควรจะทำ
ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย
เลเซอร์โดนความร้อนไม่ได้
เลเซอร์จะไม่ได้ จะคิดอยากจะไปทำเลเซอร์กระชับหน้าเวลาที่มันย้วยมากขึ้น
ค่ะ
หมดสิทธิ์ทำไม่ได้แถมที่เราคุยกันตอนแรกเกิดปฏิกิริยาผิวแข็งอีก
อื ม พังผืด อ่า
เกิดพังผืดใต้ผิวอีกบางทีนี่พังผืดขึ้นเป็นลำ
ค่ะ อืม
แก้ไขไม่ได้
น่ากลัวจังเลย
ใช่
<laughs> โอ้วันนี้เป็นความจริงที่อาจจะฟังดูแล้วดูน่ากลัวแต่เป็นความจริงที่เราต้องควรรู้นะคะ
ใช่แล้ว ถูกเราต้องควรรู้ถ้าเราคิดจะทำต้องรู้ผลข้างเคียงพวกนี้ไว้
ค่ะ
อีกหน่อยถ้าอยากจะทำ
อืม
MRI อยากจะ MRI ในส่วนที่ส่วนข้างบน
ค่ะ
ก็ต้องระวังมันก็จะมีปฏิกิริยาได้เห็นได้
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
เอ็กซเรย์วุ่นวายไปหมด
<laughs> เราคงไม่มีข้อสรุปให้คุณผู้ชมนะคะเพราะวันนี้เราจะมาไขความจริงค่ะอยู่
ใช่ค่ะ ต้องคิดเองค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะคะว่าถ้าอยากจะยกกระชับใบหน้าจะเลือกวิธีไหนนะคะแต่ทาง่ที่ดีก็คืออย่างที่คุณหมอแนะนำเพราะว่าต้องสวยด้วยปลอดภัยด้วย
ใช สวยและปลอดภัยให้เหมาะสมกับตัวเอง
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แหมวันนี้รู้สึกมีความสุขมากที่ได้ความรู้ใหม่ๆตอนแรกก็คิดจะไปทำเหมือนกันนะคะคุณหมอเพราะว่าเพื่อนดิวตัดสินใจได้แล้วค่ะว่าควรจะทำยังไงกับชีวิตดีนะคะอ้าวแล้วค่ะวันนี้ก็คือรายการคุยกับหมออัจจิมาที่เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะคุณหมอก็จะชวนเราคุยเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันกลับมาติดตามได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ